สวัสดีครับทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผมปุ้ยธวัชชัยนะครับจากสวนตั้นแน้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่เรายังอยู่ในนะครับบอนสีที่ออกแนว dark ๆนะครับผมแล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษครับก็คือนะครับก็จะเป็นบอนสีที่มีความเข้มความขลังดุดันขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็น สีแดงๆแบบนี้นะครับสีแดงๆนะครับแดงแบบแดงเข้มๆนะครับแล้วก็ขอบเขียวแบบเข้มๆนะครับวันนี้ผมมีหลายกระถางเลยนะครับหลายกระถางเลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าที่เลี้ยงมาเนี่ยครับ ตัวบอนสีชนิดนี้นะครับมีความพิเศษกับต่างจากชนิดอื่นยังไงนะครับผม ก็คือนะครับบอนสีที่ชื่อว่าองคุลีมาลนั่นเองนะครับผม ทีนี้องคุลีมาลเนี่ยนะครับก็เท่าที่ได้ไปหาความรู้มานะครับเขาจะอยู่ในตับของ พุทธประวัตินะครับผมก็จะมีหลายตัวเนาะนะครับที่อยู่ในตับนี้ที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็หลายคนนะครับทำการสะสมไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุชาดานะครับอสงไขยนะครับรวมถึงบอนตัวเทพๆอื่นๆอีกหลายตัวนะครับผม นะเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการสังเกตนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะสะสมนะครับองคุลีมาล รวมถึงนะครับการดูแลนะครับการขยายพันธุ์นะครับควรทำอย่างไรนะครับมาดูกันเลยครับ ก่อนจะเล่าถึงบอนสีองคุลีมาลนะครับผมก็ขออนุญาตเล่านะครับเรื่องราวของ องคุลีมาลแบบสั้นๆนะครับพอให้ได้เห็นภาพนะครับผมนะครับก็ในช่วงสมัยพุทธกาลนะครับผม ตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสรู้เรียบร้อยแล้วนะครับนะอยู่ที่เมืองอะไรผมก็จำไม่ได้นะครับพอดีว่าในเมืองนี้นะครับก็จะมี ลูกชายนะครับหรือ พูดง่ายๆก็คือหนุ่มๆบ้านเรานะครับผม ชื่อว่าอหิงสกะนะครับก็อหิงสกะเนี่ยก็เกิดในครอบครัวที่เรียกว่าเป็นครอบครัวที่คือดีมากนะเป็นครอบครัวบัณฑิตนะครับด้วยความที่ไม่อยากให้ลูกตัวเองนี้เกเรนะครับ เนื่องจากตอนที่เกิดมาเนี่ยนะครับ ได้รับการทำนายว่าอหิงสกะเนี่ยนะครับจะกลายเป็นโจรเป็นผู้ร้ายนะครับผมก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นผู้ไม่เบียดเบียนใครนะครับชื่อว่าอหิงสกะนั่นเองนะครับ พ่อแม่ก็เฝ้าสอนนะครับแล้วก็ดูแลลูกเป็นอย่างดีเนาะนะครับโตขึ้นมาหน่อยนะครับสมัยแต่ก่อนเนี่ยนะครับ เขา เรียกว่าสำนักต่างๆเนี่ยก็คล้ายกับมหาลัยบ้านเราครับผมนะตรงไหนดีๆก็จะส่งลูกไปเรียนนะครับซึ่งในเมืองนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีสำนักที่มีชื่อเสียงมากนะครับชื่อว่าที่สาปาโมกนะครับผม ก็ส่งอหิงสกะไปเรียนที่นั่นนะครับ ซึ่งอหิงสกะเองด้วยความที่มาไกลนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจเป็นเด็กดีนะครับ ก็ไปร่ำเรียนนะครับ ร่ำเรียนจนเรียกได้ว่าเป็นศิษย์รักของอาจารย์นั่นเองนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นเด็กดีประพฤติอยู่ตามพวก คำสั่งสอนของครูบาอาจารย์มาโดยตลอดนะครับ จนมีบางคนเนาะที่เห็น แล้วเกิดความอิจฉานะครับ เกิดความอิจฉาเห็นว่าเป็นศิษย์รักของอาจารย์ก็เลยนะครับ ออกอุบายนะครับ ไปบอกกับอาจารย์นะครับ ด้วยความที่อาจารย์เนี่ยเป็นคนก็หูเบาหน่อยนะครับ กลัวว่านะครับองคุลิมาลนะครับ หรือว่าอหิงสกะเนี่ยจะโค่นบัลลังก์คือจะคิดล้างครูบาอาจารย์นั่นเองนะครับผม ก็เลยออกอุบายบอกว่าอหิงสกะนะครับ ถ้าหากว่าเจ้าเนี่ยนะครับไป จัดการตัดเอานิ้วคนมาได้นะครับ 1,000 คนก็จะสอนวิชาขั้นลับสุดยอดให้นะครับ เพื่อที่จะได้บรรลุนั่นเองนะครับผม ก็หลังจากนั้นนะครับ องคุลิมาลนะครับก็ได้เดินทางนะครับไปทำการนะครับ ฆ่าคนนะครับฆ่าคนเพื่อที่จะบรรลุนะครับในวิชาที่ตัวเองเรียนนะครับ ก็ในเมืองนั้นก็วุ่นวายไปหมดนะครับ ผมเกิดเป็นตำนานนะครับ ใครเดินผ่านมาก็ฆ่าเพื่อจะตัดเอานิ้วมาร้อยไว้ที่คอนะครับ จนเวลาผ่านไปเนิ่นนานนะครับ ผมคนตายก็เยอะมากเป็นเบือนะครับ นิ้วก็ร้อยไว้ที่คอเนี่ยประมาณ 999 นิ้วแล้วนะครับ ผมเหลือนิ้วสุดท้ายนะครับก็จะครบนะครับ เผอิญว่าอยู่ในเมืองนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้านะครับท่าน ผ่านมาพอดีนะครับ แล้วก็ อาจจะบ้านเราก็จะเรียกว่านั่งสมาธินะครับ เห็นข่ายนะครับขององคุลิมาลว่าถ้าหากว่า อหิงสกะผู้นี้นะครับได้ ตัดเอานิ้วอีกนิ้วหนึ่งนะครับ หรือว่ามีการฆ่าคนอีกนิ้วหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องเป็นมารดา ซึ่งมารดาก็ผ่านเข้ามาพอดีนะครับ ด้วยความเป็นห่วงลูกนะครับ ก็ผ่านเข้ามาและองคุลิมาลเนี่ยนะครับ หน้ามืดตามัวไปหมดแล้วใครผ่านมาตรงเนี้ยคงฆ่าแน่นอนนะครับ แม่ตัวเองก็ผ่านมาที่ตรงนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็เลยทรงคิดว่านะครับ ถ้าหากว่าเราไม่เป็นคนห้ามนะครับ อหิงสกะเนี่ยก็จะทำเรียกว่า มาตุฆาตนะครับ ผมสร้างกรรมหนักไม่สามารถจะบรรลุอะไรได้เลยนะครับ ก็เลยนะครับ เสด็จมานะครับ แล้วก็ทรงห้ามนะ คือในคำพูดในช่วงนั้นเนี่ยนะครับทำให้บันที่ติดปากนะครับว่า อหิงสกะนะครับ พอเห็นพระพุทธเจ้าเนาะนะครับ ก็ไล่ตามนะครับ ผมไล่เท่าไหร่ก็ไล่ไม่ทันนะครับ ก็เลยบอกพระพุทธเจ้าว่า ผมไม่แน่ใจว่าคำพูดว่าอะไรนะครับ แต่พระพุทธเจ้าก็ตรัสกลับคืนมาบอกว่าเราเนี่ยหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุดนะครับ คำพูดนี้เพียงคำพูดเดียวนะครับทำให้ เป็นน้ำผึ้งนะครับ หยดลงในกลางใจนะครับของอหิงสกะนะครับแล้วอหิงสกะก็เลยคิดได้ว่าโอ้โหนะครับสิ่งที่ตัวเองทำมาเนี่ยเป็นกรรมหนักมากนะครับ เกือบฆ่าแม่ตัวเองนะครับถ้าพระพุทธเจ้าไม่มาห้ามนะครับในวันนี้ก็คงจะทำกรรมใหญ่นะครับก็เลยขอติดตามพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอบวชนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับผมแต่ด้วยความที่ หลังจากที่บวชแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องราวคือพระพุทธเจ้าก็บวชให้ ว่าง่ายๆก็คือให้โจรนะครับผมพอไปอยู่วัดไหนก็มีความทุกข์ยากลำบากไปบิณฑบาตนะครับก็ไม่ได้อาหารนะครับ ก็กลายเป็นเรื่องของการบัญญัติว่านะครับในการต่อมาก็คือบัญญัติไม่ให้มีการบวชให้กับพวกโจรต่างๆนะครับที่ทำผิดร้ายแรงนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับ พูดถึงเรื่องของความดุดันนะครับผม คืออหิงสกะเป็นคนเอาจริงเอาจังทุกเรื่องนะครับเอาจริงเอาจังทุกเรื่องนะครับ ก็ มันก็เลยมาเกี่ยวข้องกับบอนที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับพูดมาตั้งนาน นะครับผม พอให้ได้เห็นภาพนะครับ มีความดุดันยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเข้าสักทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะครับผม ต้นเล็กๆวันนี้ผมมีให้ดูหลายต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ขึ้นมานี่เลี้ยงได้3 เดือนกว่าแล้วนะครับ เอาวางไว้ก่อนนะครับ ให้เห็นคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็กเขานะครับ ต้นเล็กนี้ผมเลี้ยงได้ประมาณสัก เดือนเดียวนะครับ ใบเนี่ย ใบจริงๆนะครับองคุลีมาลนี่ก็จะมีใบที่เรียวๆเนาะเรียวๆหน่อยนะครับพอโตขึ้นมาใบก็จะเริ่มกว้างขึ้นนะครับ สะดือนะครับสะดือนะครับสะดือที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นจุดสีแดงๆนะครับสีแดงๆนะครับแล้วตรงกลางใบก็นะครับจะมีพื้นแบบสีแดงๆนะครับกระจายออกมานะครับผม กระดูกใบนะครับกระดูกใบ แรกๆก็แดงนะครับพอโตขึ้นมากระดูกใบก็จะเขียวไปเรื่อยนะครับ แดงแบบแดงชัดเลยนะครับแดงช้ำเลยนะครับผมสีเขียวเนี่ยไม่มีเขียวอ่อนนะครับเขียวเข้มนะครับดุดันนะครับ ตรงก้านใบนะครับก้านใบก็จะสีแดงนะครับแดงแล้วก็ไล่ลงมากลายเป็นดำเปลือกมังคุดนะครับ ก็จะสีสันแบบนี้นะนี่คือต้นเล็กนะครับ เลี้ยงได้ประมาณ1 เดือนก็ให้เห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนแรกๆผมก็ยังดูไม่ออกนะครับเพราะว่า คือมันจะแดงได้ไงเขาจะ dark ได้ยังไงนะครับแต่พอเลี้ยงผ่านไป2 เดือน3 เดือนเนี่ยเฮ้ยความ dark มันมาเองเว้ยนะครับเอาเลี้ยงไว้ดีๆนะครับผมเขาชอบแดดรำไรนะครับ เนี่ยพอผ่านมานะครับ นี่ก็เป็นองคุลีมาลเช่นเดียวกันนะครับองคุลีมาลเช่นเดียวกันได้มาในนามขององคุลีมาลนะครับ แต่ว่าใบก็จะแหลมๆอันนี้ก็ยังไม่กัดสีนะครับ ไม่กัดสี นะครับ พอผม เลี้ยงอีกต้นหนึ่งนะครับอีกต้นหนึ่ง ตรงนี้นะครับกระถางนี้นะครับ ทีนี้เขาก็จะเริ่มกัดสีชัดมากนะครับกัดสีชัดแล้วนะครับสีแดงก็จะ กระจายนะครับผม เป็นพื้นเกือบจะเต็มใบแต่ขอบมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับผมตรงก้านตรงนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับก้านเป็นสีเขียวนะครับ ใบแรกๆเนี่ยก็จะนิดเดียวเนี่ยครับเห็นไหมนิดเดียวนะครับ นิดเดียว คือ จริงๆเขาเป็นบอนบ้านๆนะเป็นบอนโบราณไม่ใช่บอนบ้านๆเป็นบอนโบราณนะครับบอนพื้นบ้าน แต่นะครับเป็นบอนที่หลายคนเนี่ยสะสมมากโดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้วนะครับคือราคานี่พุ่งปี๊ดเลยนะฮะ ครับ เห็นไหมครับขนาดต้นเล็กนี่ ใบ2ใบเนี่ยนะครับกว่าจะได้มาสะสมเนี่ยแบบก็ถือว่ามีราคาอยู่พอสมควรนะครับ พอโตขึ้นมานิดนึงนะครับพอโตขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้ผมเลี้ยงได้อายุ3เดือนนะครับ ใบนี่ชัดเลยครับผมมีความเข้มชัดนะครับ มีความเข้มชัด มาดูตรงนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นใบที่ อ๋อนี่ใบแรกเขานะครับใบแรกเขาใบแรกก็คือเริ่มแล้วเริ่ม น่าจะทิ้งใบแล้วครับตัวนี้นะครับ มาจางๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นใบล่าสุดนะครับใบที่3ตัวนี้นะครับใบที่3คือถ้าปล่อยไว้สักประมาณ6เดือนนะครับเพื่อนๆสามารถจะขยายพันธุ์ได้นะครับถ้าไม่รอจิ้มเอาหน่อลูกเขานะครับเขาจะช้าหน่อยถ้ารอจิ้มนะครับแต่ว่าก็ไม่ผิดหวังนะครับ <laughs> นะครับก็จะได้ต้นที่แข็งแรงออกไปขยายพันธุ์นะครับเอาไว้ดูชมนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านไหนนะครับ ท่านไหนที่หวังที่จะทำเพื่อจะขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วนะครับผม ผ่านพ้นประมาณ6เดือนขึ้นไปนะครับอันนี้เราสามารถที่จะเอาหัวเนี่ยนะครับมาผ่าได้เลยนะครับ เอาหัวมาผ่าได้แต่ถ้าต่ำกว่า6เดือนผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเราได้ก็ได้น้อยนะครับ แล้วก็การผ่าหัวเนี่ย นะครับ ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงหนาวนะครับผมเคยลองมาหมดแล้วนะครับ <laughs> อยากได้อยากขยายนะครับไปเอาบอนพันธุ์ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชายชนนะครับ ได้อะไรมาอีกอะนะครับหลายตัวเลยครับผมเอาบอนดีๆผ่าหัวฤดูหนาวนะครับไม่เกิดเลยครับ แทงยอดออกมาน้อยมากนะครับแต่ผ่านพ้นฤดูหนาวมาแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ ผมก็เลยมองว่าฤดูหนาวเนี่ยเป็นช่วงฤดูที่ ให้หัวเขาสะสมอาหารดีกว่านะครับปล่อยไปเนาะนะครับ อันนี้ประมาณอายุประมาณ3เดือนนะครับ นะครับ เราก็จะได้บอนสวยๆแบบนี้นะครับผม ยิ่งผ่านไปนะครับต้นใหญ่ขึ้นยิ่งมีความเข้มนะครับความดาร์กขึ้นอีกนะครับผม คล้ายๆอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่แน่ใจนะครับกลับไปดูที่ตู้ หรือว่าที่วาง บอนนะครับที่มีอยู่ไปดูซิว่าใกล้เคียงกันแบบนี้ไหมนะครับแต่ใกล้เคียงกันนะครับอาจจะเป็นองคุลีมาลก็ได้นะครับผม นะครับ สักครู่นะครับผมก็ได้เล่าให้ฟังแล้วว่านะครับประวัติขององคุลีมาลนะครับเกี่ยวข้องกับบอนยังไงนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมคิดว่าคนที่ไปจดมานะครับไปจดชื่อในนามของท่านเถระท่านนี้นะครับก็คงจะเห็นถึงความคล้ายคลึงในเรื่องของความดุดันเอาจริงเอาจังของชื่อที่จะจดนะครับพอมาดูกับบอนแล้วเนี่ยเขาก็จะมีสีสันที่ดุดันนะครับสีสดสีแดงสดนะครับสีเขียวสดนะครับ เป็นบอนที่น่าสะสมอีกชนิดหนึ่งนะครับผมถ้ายังไงใครยังไม่มีนะครับช่วงราคาไหนที่พอหาซื้อได้นะครับอยากให้เก็บสะสมกลายเป็น rare item ของเราอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะได้ดีต่อใจเนาะนะครับวันนี้เล่ามาทั้งหมดนะครับถ้าหากเพื่อนๆนะครับมีความชื่นชอบนะครับมีความ สนใจนะครับอยากจะสนับสนุนคลิปต่อนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วในคราวหน้าครับผมก็จะมาเล่าบอนสีที่ up level นะครับความ dark ขึ้นมาเรียกว่าขั้นสุดเลยทีเดียวนะครับผมมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม